สวัสดีค่ะ มาค่ะ ปามาหาหมู่กินอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ปาได้ แกงอีกแล้ว แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนะคะ ช่วงนี้หน่อไม้ในร้านเอเชียก็เยอะนะ สดๆเลย ว่าจะกินอ่อมเอียนได้ค่ะ แต่ว่าแกงหน่อไม้มาแซงหน้า เพราะว่าไปเห็นหน่อไม้แล้ว มีผักชะอม มีใบแมงลัก ครบเซตเลย ก็เลยอยากกินเมนูนี้ก่อน แกงอ่อมปลาไหลเอาไว้ทีหลัง โอ้ย เข้มข้นน้ำย่านาง สดๆ คั้นสด อืม มาค่ะ หาหมู่กินอีกแล้ว อันนี้มักแลดิบจ้ะค่ะ ลูกใหญ่ๆเนี่ย หวานของแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลปากกำลังกำลังเป็นหน่วยน้อยๆทอนิ้วก้อยนะคะ เป็นการทำหน่อไม้สดกินเองครั้งที่สอง ครั้งแรกติดใจ มันเป็นเส้นอ่อนๆนะคะ คือหน่อหวาย แล้วมันมีรสขมนิดๆ แต่ปลาต้มน้ำทิ้งรอบนึงค่ะ ใส่เห็ดผึ้ง ผึ้งหวาน เห็นพี่สาวเจ้ยกินผึ้งท่ามค่ะ แกงใส่หน่อไม้คือกันเมื่อวานเนี่ย แล้วก็เห็นไปอิ่มเอมผู้ที่ปาติดตามนะ เพิ่นก็ติดตามปานำ เพิ่นเพิ่นมักเบิ่งปากินข้าวกับมักปาเว้า กินข้าวเล่า พูดกับกล้อง ปลาเล็กปลาน้อย ปลาอิ่มเอี่ยมไปเก็บหน่อไม้หักเอาหักเอาอยู่ค่ะทางอเมริกา อิตาลีก็มีฝรั่งเศสก็มีหน่อไม้ เกิดขึ้นตามพื้นที่โล่งนะ อยู่บ้านเราบ่เคยเห็นเนาะค่ะ เกิดแต่อยู่นำกอ เห็ดผึ้งหวาน รสชาติในช่องฟรีซก็รสชาติเดิมนะ ฮ้อน ขวดนี้ใกล้หมดว่าจะมาเล็ม น้ำพริกแม่อีพิมพ์ อันนี้ขวดใหม่ยังไม่เปิด อืม ขวดนี้นะคะ แพงที่สุดในทุกบรรดาของน้ำปลาร้า แม่อีพิมพ์นี่แพงที่สุด แต่ว่าน้ำพริกเขาก็แซ่บด้วยค่ะ แต่ว่าปลาร้าปลายังไม่เคยกิน เอาเอาลองมาชิมดูก็ดีนะ แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวปาไปเอาถ้วยมาเทใส่ โอ้ กลิ่นคุ้นๆ เอาช้อนชาหนึ่ง <laughs> อาการอะไรขึ้นจมูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อืม ปาด ปาดเนี่ย ว้าวนะ อืม โอ้ สุดยอดว่ะสุดยอด อันนี้ชะอม เจียวไข่ใส่ชะอม ปลาร้าบองว่าสุดยอดแล้ว อันนี้เข้มข้นสุดยอด อืมอีกเหมือนกัน เหนือฝ่ายังมีฝ่าเนาะค่ะ คำนี้จริงๆ ว่าปลาร้าอีสานแซ่บแล้วปลาร้าภาคกลางก็แซ่บคือกัน อืม มันเป็นรสชาติที่คุ้นๆนิดนึงเพราะว่าเราเคยกินปลาแดกขี้ปลาทูนะคะปลาแดกขี้ปลาทูนี่มีรสชาติที่เข้มข้นแล้วก็เขาขี้ปลาทูใส่เนาะในท้องปลาทูมันจะมีสีดำๆเนาะในนั้นอืมแซ่บอยู่ค่ะ สมชื่ออยู่แต่ว่าราคานี่แพงแพงเกินยี่ห้ออื่นๆ ประมาณยี่สิบกว่าเหรียญสามสิบเหรียญน่ะยี่สิบเกือบสามสิบคนแพงกว่ายี่ห้ออื่นตั้งของใหม่เนี่ยค่ะสี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบคนอันนี้เกือบแปดสิบคน แต่ว่าป้าไปได้ร้านที่ที่ถูกนะคะบ่รู้เป็นจั่งใดเพิ่นคือขายถูกแต่บุก็เลยคว้ามา เอามาอันเดียวมาชิมดู อันนี้ใส่น้ำข้าวเบียร์หน่อยๆค่ะเย็นแล้วกินแบบมัดดูสิอันนี้เคี่ยหนามมันแล้วค่ะ รุ่นนี้มีหนามมันเย็นแล้วก็กินบ่แซ่บนะคะใส่ฮอตหอยแครงค่ะเอาร้อนๆหน่อยร้อนๆชอบน้ำ คนก็จะว่ากินแกงหน่อไม้อีกแล้ว เคี้ยวอะไรไม่รู้ เหมือนหินเลย นี่ค่ะ อันนี้เปล่าตองมัด หาตอก หาตอกไม้ไผ่ไม่เจอ สงสัยเอาทิ้งแล้ว ซื้อมากับข้าวต้มมัด แล้วเอาตอกเก็บไว้ เอาไว้ห้อยเนื้อ ไปไปมามารกตู้ ก็เลยขนทิ้ง พอจะมามัดผักขา ผักชะอม ไม่เห็น ก็เลยเอาตองมัด ไม่มัดก็ได้ แต่มันก็กระจายนะ ปกติก็กินกระจายแล้วค่ะ แต่ว่าเห็นทั้งทั้งไหนเนาะค่ะคนมัด มัดเอาลงในแกงเลยหลายจุดหลายที่ในตลาดนะคะ เวลาเป็นผักแบบเนี้ย เขาจะขายเคียงคู่กับป่นที่เขาแกะเนื้อปลาทูทำน้ำพริกปลาป่นสดๆเลย แล้วก็มีผัก มีพวกผักบุ้ง มีหน่อไม้ มีผักต่างๆหลายๆอย่าง มัดด้วยยาง แล้วเอาลงต้ม เพราะว่าสิมามัดหลังต้มนี่บ่ได้ค่ะ มันต้องมัดก่อนต้ม ดูสถานการณ์นะคะ ที่น่าจะเป็นไปได้ ต้มเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นระเบียบเนาะ ก็จับมาวางวางวาง แต่การต้มยาง ว้า คุณภาพเห็ดเนาะค่ะ มันบ่แม่นแนว เหม็นต่อค่ะ ที่รุนแรงกว่านั้นคือสารพิษ ในพลาสติก เห็นเราใส่หัวเลยค่ะ แต่ว่าคนกับบไดถือเนาะค่ะ ลางคน แต่บางคนก็ถือนะ คนที่ถือเขาก็จะเลี่ยงไม่ซื้อกิน เอายางมัดทุกอันเลยผัก กระเจี๊ยบเขียว ทางที่จะได้กินผักต้มแบบสดๆ หอมๆ รสผัก แต่ว่ากลายเป็นว่าได้กลิ่นยางพลาสติกแทน เอาตอกมัดก็ได้ เอาใบตองคือปลาก็ได้ หรือก้านกล้วยก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่ายางน่ะ คือคำตอบที่ง่าย คือสิ่งที่ง่ายตอบโจทย์ แต่ว่าสุขภาพ ขิวนำ เหม็นนำค่ะ ปาเคยไปกินข้าวต้มมัดเทื่อนึง ปาจะเคยบอกในคลิปแล้วนะคะ ไปกินข้าวต้มมัดครั้งหนึ่งบ้านเพื่อน บ้านคนรู้จักนะ ปาเป็นคนที่ชอบข้าวต้มมัดไส้กล้วย แล้วทีนี้ไปไปงานบุญนะ บุญบ้านๆเราตามหมู่บ้าน บ้านไหนเป็นบุญนี่เขาก็จะทำข้าวต้มมัด บ้านนี้เอายางรัด ข้าวต้มมัดมันก็จะมีมีตอกสองเส้นเนาะ หัวกับท้าย ยางมัดเลยค่ะ สีแดงซีดๆ สีเขียวซีดๆก็ว่าไป อือหือเฮ็ดปลาร้าแซ่บแท้แม่อีพิมพ์เนี่ย แต่ว่าบางคนก็จะถูกใจอันอื่นนะคะยี่ห้ออื่น แต่ป้าถูกใจหลายยี่ห้ออยู่ <laughs> อ่ะค่ะ กินข้าวต้มมัดเรา ข้าวขาวๆ เหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะ ข้าวต้ม กล้วยหอมๆอะไรเงี้ยแทนที่จะเป็นแต่แต่รสข้าวกับกล้วยกับใบตองนะ กลายเป็นว่าได้รสขมของยางนำค่ะ กินแค่เคยกินแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวแหละข้าวต้มมัดยาง หอยแครงนี่ล้างแล้วนะคะ ล้างขัด หอยแครงยักษ์ ซื้อสดๆจากงานไทย กินทีละน้อยกลัวมันหมดเร็ว แบกมาหลายปะไดค่ะเอามาสองโลมานั่นคิดอยู่ว่าจะใส่หมูหรือไก่ดีไปมาเอาหอยแครงดีกว่าอืม อืม คลิปก่อนเนี่ยนะคะ ปากินถั่วงอก ถั่วงอกซื้อมา วันหนึ่ง อืม น้ำลายกระเด็น วันวันแรกเนี่ยกินสดกับขนมจีน แล้ววันที่สองมา ก็กิน กินขนมจีนอีก แต่ว่าเอาถั่วงอกนั้นที่ซื้อมาสดๆน่ะ มาต้มมาลวกนะ วันแรกที่กินสดไม่ได้ทำคลิป น้ำยาขนมจีนก็อุ่น แล้วก็ถั่วงอกนั้นก็ ก็ต้มนะ แล้วทีนี้ปาพูดในคลิปว่า ปาลองกินถั่วงอกอันนี้ดู เพราะว่าครั้งก่อนๆที่ปาแพ้ลมพิษน่ะ ปาสงสัยว่าถั่วงอกเนาะ แล้วคลิปก่อนก็กินถั่วงอกต้ม ซึ่งซื้อผ่านไปวันที่สองเอง วันแรกกินสด วันที่สอง กินต้มสุก สรุปกินแล้วไม่ถึงชั่วโมง คันขาพับ แล้วก็เกาเกาเกาสะกิดนิดหนึ่ง มันก็แดง แล้วก็ ขาน่องก็แดง ก็เลยเป็นที่สงสัยว่า แมนคักๆถั่วงอก แต่ว่ารอบหน้าจะกินอีกลองดู จะกินเหมือนเดิม วันแรกจะซื้อมาจะกินสด แล้ววันที่สองก็จะกินสดดู แล้วรอบต่อไปจะกินต้ม ที่ผ่านมากินสดบ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่ากินต้มเนี่ย จักเป็นหยัง สองนี่เทื่อที่เทื่อที่สองที่เป็น confirm จากครั้งแรกว่าเป็นลมพิษอะไร ก็เลยมาลองทดสอบถั่วงอกนะคะ ถ้าครั้งที่สามนี่ก็สิแน่ใจถ้ามันเป็นนะคะ ถ้ามันบ่เป็นกะ ก็ ก็ยังจะสงสัยอยู่ว่าใช่ถั่วงอกจริงไหมทำไมรอบนี้ไม่เป็นนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี่ก็ ดูแล้วว่า เออ กินถั่วงอกไปแล้วมันขามันแดงค่ะ อิ่มแล้ว อิ่มข้าว อืม เห็ดผึ้งหวาน อืมเห็นไหม ใช้ซ้อนลื่นนะ เอามันมืนค่ะ มันถึกน้ำข้าวเบื่อเนาะ มันก็เลยลื่น อืมหอยแครงยักษ์ หอยแครงหน่อไม้ ขอบคุณที่นั่งกินข้าวเป็นเพื่อนกันอีกแล้วนะคะ ไปกินข้าวเหงาๆก็เลยกินข้าวกับกล้อง อันนี้ปาบ่รู้นะคะว่าหอยนี่มาแต่ไสแต่ว่าตอนมื้อที่ปาซื้อนั่นสดๆอยู่เลย มันอ้าปากอยู่เลย เป็นรสชาติหอยแครงรสเหมือนบ้านเรานั่นแหละ ขนาดหอยแครงฝรั่งเนาะค่ะ พวกนี้มันจะไม่เป็นสีน้ำตาลนะ มันจะเป็นสีขาว แต่ว่ารสชาติมันก็คือหอยแครงบ้านเราเหมือนกันเป๊ะ แต่ว่าชอบสีนี้ชอบสีคล้ำๆมันถึงเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนบ้านเราเนาะ อืมอิ่มแล้ว โอ้โห อืม อันนี้แรกดีดีได้นะ เล็บดำ แคะหอย อืม เดี๋ยวกินเดี๋ยวเคลียร์ ได้กัน ตีห้าได้เนี่ย ใกล้จะหกโมงแล้วมั้ง บอกปานนะคะ น้ำปลายี่ห้อนี่อยู่เมืองไทยเนี่ย ขายจักบาทค่ะ แต่ว่าปาเช็คในเน็ตก็ได้นะ แต่ว่าไม่ไม่เคยซื้อของในเน็ตไม่ค่อยไม่ค่อยได้เช็คของในเน็ต บางทีไปซื้อ ซื้อกระเป๋ามาเนาะซื้อเสื้อผ้าหรือกระเป๋าจากร้านเนี่ย กลับมาบ้านอุ๊ยมาลองเช็คเล่นในโทรศัพท์ก่อนถ้าสั่งทางเน็ตเท่าไหร่ เช็คเบิ่งแล้ว ของในร้านแพงกว่าของในเน็ต เสียดายย้อนหลังค่ะ แต่ว่าบ่ติดซื้อของในเน็ต แต่ไม่น่าเช็คเลยเนาะ แต่ว่าซื้อมาแล้วชอบเช็ค แต่ว่ามันมันค่อนข้างจะแบบว่า ถ้ามองเห็นแล้วว่ากระเป๋ามันสวยเสื้อผ้ามันสวยปาชอบจะซื้อตอนนั้นเลย ไม่ได้ไปค้นดูในเน็ตก่อน หรือว่าบางทีเราก็อาจจะไปดูที่ร้าน ที่เราคิดว่าเออแบรนด์นี้เราชอบหรือว่าเออเสื้อผ้าเออยี่ห้อเสื้อผ้าร้านนี้สวยจังเลยเอาไปเช็คในเน็ตดู แล้วก็คงจะได้ของถูกเนาะแต่ปาก็เสียไปกับการจ่ายสดๆที่ร้านเนาะค่ะนี่แหละค่ะ บอกปามาเด้อผู้ใดเบิ่งฮอดตอนนี้ พิมรี่พายนี่น้ำปลาร้าเท่าไหร่ ที่นี่ปาได้มา สี่สิบห้า โครนร้อยเอ่อร้อยห้าสิบร้อยหกสิบมั้งค่ะ เงินบาท แต่ว่าอันนี้เป็นราคาที่แบบว่า ราคาเต็มของร้านนั่นแหละ แต่ว่าเขาร้านนี้เขาขายถูกกว่าร้านอื่นๆเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แดดดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวปาจะพาน้องหมาออกไปปั่นจักรยานค่ะ บ๊ายบายค่ะ